สวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่า Star Complex นะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Star Complex นี้ก็คือไขมันดีนั่นก็คือโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 และโอเมก้า 9 รวมถึงโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ก็จะไปช่วยในเรื่องของลดการอักเสบในร่างกายนะคะ ป้องกันการอักเสบนะคะ ไปบำรุงและดูแลหัวใจนะคะ ไปป้องกันนะคะ ไม่ให้หลอดเลือดตีบนะคะ เมื่อมันตีบแล้วมันก็จะตัน เมื่อมันตันมันก็จะแตก ซึ่งจะทำให้นะคะ มีความเสี่ยงที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตแบบเฉียบพลันได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราป้องกันด้วยการที่เราต้องนะคะเติมโอเมก้า 369 ในร่างกายเราให้เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูค่ะว่าของเรานะคะโอเมก้านั้นสกัดมาจากอะไรบ้างนะคะ ก็สกัดมาจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันงาดำ น้ำมันงาขี้ม้อน เมล็ดเฟล็กนะคะ รวมถึงน้ำมันกระเทียม และก็ถั่วดาวอินคาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะได้โอเมก้า 369 ในคุณภาพที่ดีมากๆนะคะ แล้วในอัตราส่วนที่เหมาะสมด้วยนะคะ ซึ่งโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 เราจำเป็นที่จะต้องทานเข้าไปด้วยอัตราส่วนที่มันเหมาะสมนะคะ แต่ถ้าเราทานที่เขาเรียกว่าอัตราส่วนที่ไม่เหมาะสมเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทานโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 เราต้องมีความรู้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นโอเมก้านะคะ 369 ที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ ได้นะคะ ถูกควบคุมในเรื่องของปริมาณที่เหมาะสมมาแล้วนะคะ โอเมก้า 3 6 ในสัดส่วนที่เหมาะสมและมีโอเมก้า 9 ในการที่จะไปปรับสมดุลตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่า Star Complex ทุกวันนะคะ จะทำให้ไปปรับนะคะฮอร์โมนในร่างกายเรา ปรับความสมดุลในร่างกายเรานะคะ ไปลดการอักเสบนะคะ ไปต้านการอักเสบต่างๆนะคะ จะทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วปลอดภัยห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆ โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากไขมันแบบนี้นะคะ และถ้าเด็กรับประทานก็จะทำให้ไปบำรุงเรื่องของสมองความจำที่ดีขึ้น และถ้าผู้สูงอายุรับประทานเข้าไปอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้ลดนะคะ ลดเขาเรียกว่าความเสี่ยงหรือลดอาการของความจำเสื่อมนั่นก็คืออัลไซเมอร์นะคะ ก็จะทำให้ความจำเนี่ยดีมากขึ้น รวมถึงพวกเราที่ใช้สมองก็สมควรที่จะต้องได้รับโอเมก้า 369 อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะคะได้รับประทานนะคะ Star complex เป็นประจำทุกวันเพื่อสุขภาพของเราเพื่อชีวิตของเราที่ปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ